กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องปองปายกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมท่านผู้ชมถือว่ามื้อนี้อากาศบ้านบ่าวแม่นไส้ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างร้อนท่านผู้ชมมื้อนี้ และอากาศอยู่ทางบ้านของทุกคนได้เนาะเป็นแนวใดถือว่าในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าย่างเข้าหน้าฝนเนาะท่านผู้ชมชมถือว่าต้นเดือนหกอีกบ่พอบ่พอเดือนเนาะก็สิย่างเข้าการเข้าพรรษาของพี่น้องชาวพุทธและเนาะท่านผู้ชมก็คือลาวไทยกัมพูเจีย และในช่วงนี้ก็ถือว่าการท่องเที่ยวระหว่างประเทศบ่ว่าสิลาวข้ามไปฝั่งไทยไทยข้ามมาฝั่งลาวหรือว่าลาวไปเที่ยวประเทศอื่นๆเนาะหรือว่าในประเทศอาเซียนเฮาก็ถือว่าข้ามไปเที่ยวแบบสะดวกสบายแหล้วเนาะท่านผู้ชมและมื้อนี้บ่าวแม่นไส้ก็สิมาเว้าเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็สิมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะมื้อนี้บ่าวแม่นไส้ก็สิมาเว้าเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็สิมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะบางเทื่อคือว่าบางเทื่อมีผู้ใดที่ว่ามีแผนที่ว่าอยากไปเที่ยวต่างประเทศเนาะท่านผู้ชมหรือว่าสิเป็นพี่น้องคนลาวคนไทยเฮาแต่ว่าสำหรับพี่น้องชาวไทยก็น่าจะได้เปรียบท่านผู้ชมสำหรับในคลิปนี้นี่นะท่านผู้ชมถือว่าบ่าวแม่นไส้ก็สิมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในประเทศไทยอีกแล้วเนาะแต่ว่าบ่ธรรมดาท่านผู้ชมถือว่าเป็นสถานที่ที่ว่าอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าบ่น่าเชื่อเลยว่าจะอยู่ประเทศไทยท่านผู้ชมถือว่าถือว่าในคลิปเพิ่นก็ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่าบ่ต้องไปไกลแต่ก็เหมือนได้ไปเมืองนอกเนาะท่านผู้ชมก็ถือว่ามีความอลังการและก็สวยงามหลายเฮามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชมกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนาะถือว่าในคลิปที่ว่าเพิ่นจะแนะนำนี่ท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยท่านผู้ชม
ไปเที่ยวไกลถึงเมืองนอก เพราะเราจะพาทุกคนออกไปเที่ยวที่สวยๆในเมืองไทยที่ได้บรรยากาศเหมือนไปเมืองนอกกันค่ะ จะมีที่ไหนบ้าง ตามมาดูสิบที่เที่ยวที่เรานำมาฝากกันเลยจ้า เริ่มต้นที่ที่แรกเลยค่ะ กับเขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่เป็นเขื่อนที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสก
เขื่อนเชี่ยวหลาน
และได้สมญานามว่าเป็นกุ้ยหลินแห่งเมืองไทยค่ะ ด้วยความสวยงามทางธรรมชาติที่เต็มไปด้วยขุนเขาสูงตระหง่าน น้ำใสสีเขียวมรกตถ้ำหินงอกหินย้อยที่สวยงาม
อ้องามแท้
จึงได้ feel ละม้ายคล้ายกับกุ้ยหลินที่ประเทศจีน อันเป็นหนึ่งในพิกัดท่องเที่ยวยอดนิยม การมาเที่ยวที่เขื่อนเชี่ยวหลานนั้น นอกจากจะได้มาชมธรรมชาติในตัวเขื่อนแล้ว ภายในเขื่อนก็ยังมีแพที่พักวิวสุดเลิศมากมาย ให้มานอน slow life กันชิลๆ ดูไอหมอกและวิวผาหินปูน แถมยังเล่นน้ำพายเรือคายักได้เพลินๆด้วยนะคะ ซึ่งแนะนำให้แวะกันมาในช่วงธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ เพราะอากาศจะเย็นสบาย ไม่ค่อยมีฝนตกหนัก แถมยังมีหมอกออกมาให้ฟินกันในยามเช้าด้วยจ้า
ว้าว งามอีหลีท่านผู้ชม
อีกหนึ่งที่เที่ยวซึ่งได้อารมณ์เหมือนเมืองนอก นั่นก็คือเกาะพระทองจังหวัดพังงาค่ะ อยู่ในอำเภอคุระบุรี
เกาะพระทอง
ถือเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของประเทศไทย และด้วยลักษณะบริเวณตอนกลางของตัวเกาะที่เป็นทุ่งหญ้ากว้างสีเหลืองทอง จึงทำให้ที่นี่ถูกเรียกว่าเป็นทุ่งหญ้าสะวันนาเมืองไทย นอกจากนี้ยังมีหนองน้ำเล็กใหญ่ที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิดโดยเฉพาะฝูงกวางม้าที่หาดูได้ยาก
คือเนาะ คือท่านผู้ชม คือในสารคดีเลย
รวมไปทั้งนกป่าและนกน้ำชนิดต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งไฮไลท์ของเกาะพระทองจะอยู่ที่ช่วงเวลาพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า เพราะแสงสีส้มเหล่านั้นจะพากันลงมาอาบย้อมบรรดาหญ้าทั้งหมดให้เป็นสีทอง เหมือนกำลังได้ท่องซาฟารีกันอยู่ในแอฟริกากันเลยทีเดียวค่ะ
ครบครบ
ไปเที่ยวทุ่งหญ้าสะวันนาเมืองไทยกันแล้ว พังงาก็ยังเซอร์ไพรส์เราต่อด้วยป่าอเมซอนเมืองไทยอย่างคลองสังเน่ค่ะ ที่นี่ได้ฉายาว่าเป็น Little Amazon เพราะระหว่างทางที่เราต้องนั่งเรือเข้าไป จะเป็นป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียว ชวนให้รู้สึกเหมือนเป็นป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์อย่างป่าอเมซอนเลยล่ะค่ะไฮไลท์ของคลองสังเน่คือการมาแอบดูงูหลับตอนกลางวันค่ะ
ว้าว แค่เห็นก็สดชื่นแล้วเนาะท่านผู้ชม บ่
เป็นสัตว์หากินตอนกลางคืน ส่วนกลางวันมันจะมานอนตามต้นไม้ริมคลอง
ตาย้านเว้ย
ซึ่งใครอยากมาเที่ยวแล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ ต้องนั่งเรือของชาวบ้านไปตามลำคลองระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ ซึ่งแม้จะเป็นระยะทางสั้นๆ แต่ก็มีเสน่ห์ดูลึกลับ สร้างความตื่นเต้นได้ตลอดทางเลยจ้า มาต่อกันที่ที่เที่ยวในฝันของใครหลาย ๆ คนอย่างเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลค่ะเกาะสวยสมญามัลดีฟส์เมืองไทย
เกาะหลีเป๊ะ
หนึ่งใน destination ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติต่างอยากมาเช็คอินกัน
ป๊อน้ำ
ไฮไลท์เด็ดก็คือปะการังเจ็ดสี หาดทรายสีขาวที่จับคู่มากับน้ำทะเลสีฟ้าใสราวกับกระจกรวมกับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวเลบนเกาะ
โคตรใสเลย <laughs> ป๊อ
จึงทำให้ใคร ๆ ก็ต่างตกหลุมรักที่นี่ ซึ่งหากใครอยากมาดำน้ำสัมผัสเสน่ห์ใต้โลกท้องทะเลสีครามกันที่หลีเป๊ะเราแนะนำให้แวะมาในช่วงเดือนธันวาถึงมีนาคมนะคะ
อยากไปอยากไปแนวนี้ โคตรใสเลยน้ำ
พาวาร์ปค่ะ จากตอนใต้ขึ้นมาสู่ภาคเหนือกันบ้าง กับหมู่บ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน หมู่บ้านสุด slow life บริเวณชายแดนไทยพม่า ที่นี่เป็นหมู่บ้านของชาวจีนยูนนาน ที่มีบรรยากาศเหมือนได้วาร์ปมาที่มณฑลยูนนานประเทศจีนเลยแหละค่ะ ด้วยความที่ชาวบ้านที่หมู่บ้านนี้ส่วนมากจะเป็นชาวจีนฮ่อที่ยังคงใช้ภาษาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตในแบบดั้งเดิม จึงทำให้กลิ่นอายของหมู่บ้านรักไทยนั้นอบอวลไปด้วยเสน่ห์ในแบบจีนยูนนาน ซึ่งที่นี่จะมีทิวทัศน์ที่โอบล้อมไปด้วยทิวเขาและพันไม้ต่างๆ
คักๆ
มีการเพาะปลูกชาชั้นดีอย่างชาอูหลง และไฮไลท์ของที่นี่ก็คืออ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่ในยามเช้าจะเห็นหมอกลอยอยู่เหนือพื้นน้ำ ท่ามกลางวิวเขาและบ้านเรือนที่สวยงามมีเอกลักษณ์ในแบบจีน ถือเป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่เราอยากให้เพื่อนๆ ลองมานั่งจิบชาซึมซับบรรยากาศสวยๆกัน
โอ้
อีกหนึ่งที่เที่ยวที่ได้ feel เหมือนไปเมืองนอก
ผ่อนคลายขนาด
ขอยกให้กับเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกา ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ด้วยบรรยากาศอันเขียวขจีของป่าอันอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และไอหมอกสีขาว มีสะพานไม้ให้เดินชมธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด จึงทำให้ได้ feel เหมือนได้ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาอาลีซานที่ประเทศไต้หวัน
ว้าว
หนึ่งในที่เที่ยวธรรมชาติสุดฮอตที่หลายคนอยากได้ไปสัมผัสสักครั้ง ใครที่อยากมาสัมผัสป่าในสายหมอกที่อ่างกา เอาแบบให้ได้อารมณ์เหมือนไปอาลีซานสุดๆ เราแนะนำช่วงปลายฝนต้นหนาวเลยค่ะ อากาศจะเย็นสดชื่นและมีไอหมอกออกมาให้ชมเพียบเลย
โอ้ ถือว่าป่านี่
ไปกันต่อค่ะคราวนี้เราจะพาไปสัมผัสความยิ่งใหญ่อันสวยงามเหมือนแกรนด์แคนยอน
งามอีหลีป่านี่
แต่ไม่ต้องไปไกลถึงอเมริกา เพราะเมืองไทยก็มีแกรนด์แคนยอนเป็นของตัวเองนะ ที่นั่นก็คือผาช่อ ดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติท่ามกลางภูเขาหิน รูปร่างแปลกตา อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วาง ภายในมีเส้นทางเดินชมธรรมชาติอยู่
แม่วาง
สิบ สถานี ตลอดความยาวประมาณ เก้าร้อย เมตร นักท่องเที่ยวต้องเดินไปตามเส้นทางที่กำหนดห้ามออกนอกเส้นทางเลยล่ะค่ะ
เก้าร้อยเมตร
โดยสถานีที่เป็นไฮไลท์คือสถานีที่ เก้า สถานีเสาโรมัน และสถานีที่สิบสถานีผาช่อค่ะ
อ๋อเสาโรมัน
นั่นแปลว่าใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศของที่นี่ จะต้องเดินเท้าเข้าและออกร่วมๆ สอง กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็จะเพลิดเพลินไปกับทิวทัศน์อันแปลกตา
อลังการเว้ย
ที่ได้ feel เหมือนไปแกรนด์แคนยอน หามุมเก๋ๆถ่ายภาพได้เพียบเลยจ้า
คล้ายๆหน้าผาหน้าผาที่ว่าอยู่จีนเนาะท่านผู้ชม
ใครอยากไปเช็คอินทะเลทรายเก๋ๆ แต่ยังไม่มีโอกาสไปถึงทะเลทรายที่โอมานซาฮารา อยากบอกว่าแค่ไปอุบลก่อนก็ได้ค่ะ กับที่หาดหงส์เนินทะเลทรายเล็กๆที่อยู่ริมแม่น้ำโขง
ว้า อุบล
ติดกับดินแดน สามพัน โบก ทำให้ทัศนียภาพของที่นี่สวยงามตระการตาเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งวิธีเดียวที่จะไปถึงหาดหงส์ได้ก็คือการนั่งเรือล่องผ่านแม่น้ำโขงเข้าไป ใครที่ชอบถ่ายภาพและรักการผจญภัยต้องหาโอกาสมากดชัตเตอร์กันให้ได้นะคะ หรือใครจะแอ๊บเนียนถ่ายรูปแล้วไปหลอกเพื่อนว่ามาเที่ยวต่างประเทศก็ทำได้สบาย เตรียมจัด prop มาให้พร้อม รับรองว่าได้ภาพที่สวยงามแปลกตาเหมือนอยู่เมืองนอกจริงๆเลยล่ะค่ะ
เออ ไอเดียเพิ่นแนะนำดี
มาที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรีกันค่ะ
<laughs> ไปหลอกเขา
ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีบรรยากาศเหมือนไปเมืองนอกเลยทีเดียวเพราะมีการจำลองสถาปัตยกรรม
บ่แม่นไซก็สิลองไปถ่ายเบิ่ง คันได้ไปเนาะ
ชุมชนและบรรยากาศแบบเมืองลี่เจียงของประเทศจีนเอามาไว้ที่นี่ซึ่งเมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่อายุกว่า
ลี่เจียง
แปดร้อย ปี ที่ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกค่ะ จึงรับประกันว่าเป็นเมืองที่สวยงามมีเอกลักษณ์เอามากๆเลย สำหรับหมู่บ้านมังกรสวรรค์ที่จังหวัดสุพรรณจะอยู่ภายในอุทยานมังกรสวรรค์ค่ะ
อ๋อใหญ่อีหลีเนาะ
ภายในหมู่บ้านได้ถูกออกแบบอย่างสวยงามลงตัว คล้ายกับเราได้เดินไปเที่ยวชมหมู่บ้านโบราณของจีนเลยจริงๆค่ะ มีทั้งร้านรวงต่างๆที่ได้ feel เหมือนเมืองจีนแท้ๆ ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกและมุมถ่ายภาพเก๋ๆเพียบเลย
ว้าว
สถานที่สุดท้ายจำลองมาจากเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดีย แต่อยู่แค่จังหวัดกาญจนบุรีนี่เองค่ะ กับเจดีย์พุทธคยาที่วัดวังวิเวการาม เป็นเจดีย์องค์ใหญ่สีเหลืองทอง ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำ มองเห็นเด่นชัดจากแม่น้ำซองกาเลีย และแม้จะมีขนาดเล็กกว่าเจดีย์พุทธคยาองค์จริงที่อินเดีย แต่ความสวยงามไม่แพ้กันอย่างแน่นอน และภายในองค์เจดีย์ยังบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งหลวงพ่ออุตตมะอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา จึงเป็นเจดีย์ที่มีผู้คนมาสักการะมากมายเมื่อมาเที่ยวสังขละบุรีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สิบ ที่เที่ยวเมืองไทย
โอ้
สวยเหมือนไปเมืองนอกที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามชิวชาแนลด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าใครอยากให้พวกเรามาแนะนำเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้เลย วันนี้ต้องขอตัวก่อนละค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ
ไปไปท่านผู้ชมถือว่าจบคลิปนี้ไปเลย <laughs> ถือว่ามีแต่สถานที่ที่ว่า งามๆเลยเนาะท่านผู้ชมแล้วก็ถือว่า บ่ต้องไปหลายๆประเทศถือว่าไปเมืองไทยนี่ก็ถือว่ามีบ่อนท่องเที่ยวแบบว่าครบอารมณ์เนาะท่านผู้ชมบ่ว่าเราสิไปเที่ยวแบบคือ บ่ว่าเราสิไปเที่ยวแบบคือการท่องเที่ยวแบบ adventure เนาะท่านผู้ชมแบบว่าการย่างป่าบ่หรือว่าการ เที่ยวแบบ ค่อนข้างว่าท้าทายแน่เนาะก็ครบท่านผู้ชมแล้วเราอยากไปเที่ยวแบบเป็นสถานที่แบบแกรนด์แคนยอนเนาะแบบหน้าผาจีเป็นแบบหน้าผา แบบ คืออยู่ต่างประเทศเลยเนาะท่านผู้ชมถือว่าสวยงามหลายถือว่าบ่าวแม่นไส้ก็เคยเห็นอยู่เขาเจ้าถ่ายรูปลงใน Facebook เนาะท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็บ่คิดเลยว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ในประเทศไทย ถือว่าอยากว่าครบรสชาติเนาะท่านผู้ชมและท่านผู้ชมถ้าว่าผู้ใดอยากถ่ายในรูปเหมือนกับว่าได้ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะถือว่าทุ่งหญ้าสะวันนาก็มีเนาะถือว่าแบบอยู่แอฟริกาเลยแล้วก็มีอเมซอนเนาะท่านผู้ชมถือว่ามีแต่ คักๆนะท่านผู้ชมบ่แม่นไส้ก็บ่จักสิว่าอธิบายท่านผู้ชม แต่ว่า สำหรับแต่ละสถานที่สิบสถานที่ที่ว่าเพิ่นแนะนำมานี่ถือว่า บ่าวแม่นไส้ค่อนข้างมักที่สุดก็คือสถานที่ที่ว่าค่อนข้างเป็นธรรมชาติเนาะถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าธรรมชาติสร้างขึ้นนะท่านผู้ชมถือว่าบ่าวแม่นไส้ก็ถือว่ามักหลายสำหรับ อยู่ในคลิปนี้เนาะแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยบ่ว่าสิเป็นเกาหลีเป๊ะเนาะแล้วก็เป็น ตัวเป็นแบบ ป่าอเมซอนเนาะท่านผู้ชมก็ถือว่า งามหลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้าน ระบบนิเวศเนาะท่านผู้ชมแล้วก็สิเป็นโตเป็นป่าที่ว่าเป็นต้นไม้ต้นไม้ที่ว่ามีมีพืชปงออกนะท่านผู้ชมบ่าวแม่นไส้ก็บ่จักสิเว้าจังไดเนาะมันเป็นเป็นแบบว่ามี พืชติดอยู่ในต้นไม้นะท่านผู้ชมบ่าวแม่นไส้ก็มักหลายตัวนี้เนาะถือว่าเป็นป่าที่ว่ามี ความชุ่มชื้นถือว่า มันเบิ่งแล้วมันรู้สึกแบบว่า สดชื่นเนาะท่านผู้ชมเมื่อเราได้เข้าไปเที่ยวในสถานที่เที่ยวแบบนั้นเนาะแต่ว่าสำหรับผู้ใดที่ว่ามักแบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างว่าแบบ เป็นสิ่งปลูกสร้างหรือว่าเป็นสิ่งที่ว่าเหมือนกับได้ไป ต่างประเทศเนาะก็ถือว่ามีอีกห้องหับเนาะท่านผู้ชมบ่ว่าสิเป็นแบบเมืองจีนเนาะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นแบบเหมือนได้ไปอินเดียอีกเพิ่นว่าถือว่าเกือบว่าเกือบสิบประเทศมารวมอยู่ประเทศเดียวเนาะท่านผู้ชมถือว่าน่าไปหลายถ้าว่าผู้ใดที่ว่ามีแผนอยู่เดี๋ยวนี้เนาะบ่ว่าพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยท่านผู้ชมบ่ต้องไปไกลเนาะไปตามคลิปที่ว่าเฮาพามาแนะนำในมื้อนี้นี่ถือว่าค่อนข้างว่าคุ้มคักแหละท่านผู้ชมส่ำนี้ก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้บ่าวแมนไชก็เอามาฝากส่ำนี้ท่านผู้ชมถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อท่านผู้ชมและสำหรับคลิปนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่าคือเก่าท่านผู้ชมสบายดี